จากกรณีเกิดฝนตกลงมาอย่างหนักในช่วงกลางดึกของวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาในพื้นที่เมืองพัทยา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เป็นเวลานานกว่า สอง ชั่วโมง ทำให้เกิดมวลน้ำจำนวนมาก ไหลบ่ามาจากฝั่งตะวันออก เข้าสู่พื้นที่เมืองพัทยา ก่อให้เกิดปัญหาน้ำท่วมขังในหลายจุด ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าของวันเดียวกัน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณชายหาดพัทยา ตั้งแต่พัทยาเหนือไปจนถึงพัทยากลาง ได้รับผลกระทบอย่างหนัก เนื่องจากมวลน้ำไหลบ่าลงสู่ชายหาด ส่งผลให้หาดทรายถูกน้ำกัดเซาะ ทรายไหลลงสู่ทะเลเป็นหลุม และทางน้ำไหลขนาดใหญ่ได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก จากการตรวจสอบสภาพหาดทรายถูกกัดเซาะเป็นร่องลึกกว่า หนึ่ง เมตร กว้างประมาณ สี่ เมตร จะพบลักษณะเดียวกันนี้ประมาณ สองถึงสี่ จุดใหญ่ ตามแนวหาดที่เสริมทราย และเป็นที่สังเกตว่าการเกิดทรายถูกน้ำกัดเซาะรุนแรงนี้ จะเป็นจุดที่ฟุตปาทขอบถนนเป็นทางลาด ทำให้น้ำฝนที่ท่วมขังอยู่บนถนน ไหลรวมกันเพื่อหาทางลงทะเล และทรายก็ถูกกัดเซาะลงไป ไหลกองอยู่ในทะเลด้านล่าง อีกทั้งยังมีเศษขยะเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำ กระดาษ และอื่นๆ ก็ถูกน้ำพัดพาลงมาเช่นกัน ขณะที่บริเวณพื้นถนนชายหาดพัทยา หน้าซอย หก พบว่ายางแอสฟัลติกที่เมืองพัทยาได้ดำเนินการปูไว้ประมาณ หนึ่ง เดือนกว่า ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการปรับภูมิทัศน์ชายหาดพัทยา ก็ได้หลุดร่อนออก กลายเป็นหลุมขนาดเล็ก ทางนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ทางเมืองพัทยา เข้ามาดำเนินการเก็บเศษขยะดังกล่าว พร้อมทั้งนำยางแอสฟัลติกมาเทเพื่อแก้ไขให้กลับมาเป็นสภาพเดิมเป็นที่เรียบร้อย Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy